ขอบสวัสดีนะคะ สวัสดีคุณลูกค้า สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ สำหรับคลิปนี้นะ พี่แอ๋วจะมาเน้นไม้สีเขียวนะ จะมาเน้นไม้สีเขียวนะ แล้วก็ เช่นเคยนะคะ สามกระถางอ่ะ ถ้าราคา แปดสิบ บาท สามกระถางนะ พี่แอ๋ว ให้ราคา แปดสิบ บาท เก้าสิบ บาท สามกระถาง พี่แอ๋วให้ที่ สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ส่งฟรีให้ แต่พี่แอ๋วขอเรียนบอกสำหรับการส่งฟรีการแพ็คของพี่แอ๋วก่อนนะคะ ขอบอกก่อน ถ้ากระถาง สาม นิ้ว สี่ นิ้ว ห้า นิ้ว พี่แอ๋วไปทั้งกระถางให้ได้นะคะ แต่ถ้าไม้ แปด นิ้ว ฟอร์มใหญ่กับต้นใหญ่ พี่แอ๋วขอถอดกระถางนะคะ หรือว่าลูกค้าต้องการว่าพี่แอ๋ว แปด นิ้ว สิบ นิ้ว ขอส่งกระถาง ส่ง ส่งแบบทั้งกระถางนะ ได้ค่ะ แต่ว่าถ้า แปด นิ้วอัพเนี่ย พี่แอ๋วขอบวกค่าขนส่งนิดนึงนะคะ ค่าขนส่งนิดนึงนะ สำหรับต้นไม้ฟอร์มใหญ่นะ พี่แอ๋วขอบวกค่าขนส่งนิดนึงนะคะ แต่ถ้าราคา แปดสิบ เก้าสิบ ร้อยกว่าๆอยู่ในกระถาง ห้า นิ้ว สี่ นิ้วเนี่ยได้ พี่แอ๋วส่งฟรีให้ได้นะคะ ฝากเรียนลูกค้าด้วยนะคะนะ สำหรับคำติชมคำชี้แนะอะไรเนี่ย พี่แอ๋วขอน้อมรับไว้มาเพื่อพัฒนาร้านนะ ยินดีมากๆเลยนะคะ สามารถคุยกับพี่แอ๋วได้ในทุกกรณีสำหรับ เคสของการขายต้นไม้นะคะ แนะนำได้อยากได้แบบนี้อยากได้อย่างนั้นนะ ได้นะ บอกพี่แอ๋วได้ยินดีเลยนะคะ ถ้าตรงไหนพี่แอ๋วปรับใช้ได้ พี่แอ๋วก็จะปรับให้นะ พี่แอ๋วยินดีนำมาปรับมาจากลูกค้าพอใจนะคะ ขอบคุณมากนะคะ แล้วค่ะ มาต่อกันเลย ต้นนี้กระต่ายชมจันทร์นะคะ น้อง ลายใบของน้องคล้ายๆกระต่ายนะ คล้ายๆตีนกระต่ายเลยนะคะ ลายใบก็เป็นลักษณะอย่างนี้นะ กระต่ายชมจันทร์นะคะ น้องมีชื่อว่าคล้ากระต่ายชมจันทร์นะ คล้าเป็นไม้มงคลนะคะ คล้าเป็นไม้มงคลชนิดที่ เหมือนกับว่าปกป้องคุ้มครอง แล้วก็ให้โชคให้ลาภนะคะ คล้ามีหลายชนิดนะคะ เป็นไม้ที่ ให้โชคให้ลาภนะคะ ต้นนี้นะคะ คล้ากระต่ายชมจันทร์นะ พี่แอ๋วให้ที่ แปดสิบ บาทนะ แปดสิบ บาทนะคะ สำหรับคล้ากระต่ายชมจันทร์นะคะ แปดสิบ ค่ะ คล้ากระต่ายชมจันทร์ แปดสิบ นะคะ ต้นถัดไปนะคะ ใส่ในกระถางสีขาวอ่ะสวยมากคล้านะคะ พุ่มใหญ่ๆเลยนะ แน่นๆเลยต้นนี้นะ น้องไม่ชื่อว่าคล้าม้าลายแคระนะ คล้าม้าลายแคระนะคะ พุ่มใหญ่ๆเลยนะคะ พุ่มใหญ่ๆเลยนะ คล้าม้าลายแคระนะ น้องมีชื่อว่าคล้าม้าลายแคระนะ พี่เอาให้ที่ แปดสิบบาทเช่นกันนะแปดสิบบาทนะคะสำหรับคล้าม้าลายแคระนะคะลายใบน้องสวยมากค่ะนี่แบบนี้เลยนะลายใบสวยมากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ชอบต้นไหนถูกใจต้นไหนเนี่ย ว่าถ้าต้องการดูชมวิดีโอเพิ่มเติมนะคะ คนที่มีไลน์กับพี่แอ๋วนะคะลูกค้านะขอชมวิดีโอเพิ่มเติมได้นะหรือทักมาใน ในในช่องได้เลยนะคะทักมาในใน ในช่อง ในเพจร้านพี่แอ๋วได้เลยในช่องร้านพี่แอ๋วได้เลยนะพี่แอ๋วยินดีให้ให้ชมเลยนะคะยินดีไม้ไม้ทุกต้นขอชมวิดีโอเพิ่มเติมได้นะคะก่อนตัดสินใจนะขอชมวิดีโอได้เลยนะคะต้นนี้นะ น้องมีชื่อว่าคล้ากระต่ายชมจันทร์เอ้ยโทษค่ะน้องมีชื่อว่าคล้าม้าลายแคระนะคล้าม้าลายแคระนะคะพี่แอ๋วให้ที่แปดสิบบาทนะฟอร์มใหญ่ๆเลยนะคล้าม้าลายแคระนะคะ คล้าม้าลายแคระ แปดสิบนะคะแปดสิบนะคล้าม้าลายแคระแปดสิบนะคะ ราคาแปดสิบรับสามต้นส่งฟรีนะคะพี่แอ๋วให้ที่สองร้อยห้าสิบนะรับสามต้นสองร้อยห้าสิบส่งฟรีให้นะแปดสิบเก้าสิบนะรับสามต้นพี่แอ๋วส่งฟรีให้เลยนะคะต้นนี้นะคะน้องมีชื่อว่าออร่าขาวนะออร่าขาวพี่แอ๋วให้ที่แปดสิบบาทนะออร่าขาวแปดสิบนะคะแปดสิบนะ ออร่าขาวแปดสิบบาทนะคะต้นถัดไปนะคะต้นนี้เป็นละอองดาวนะละอองดาวหรือเกล็ดทับทิมนะเกล็ดทับทิมพี่เอาให้ที่แปดสิบบาทนะเกล็ดทับทิมแปดสิบนะคะแปดสิบนะเกล็ดทับทิมแปดสิบบาทค่ะ เกล็ดทับทิมแปดสิบบาทนะแปดสิบนะคะส่วนต้นนี้เป็น เลกาซี่เขียวนะเลกาซี่เขียวฟอร์มใหญ่ๆพุ่มใหญ่ๆเลยนะคะพุ่มใหญ่ๆเลยนะคะพุ่มใหญ่แบบนี้เลยนะพุ่มใหญ่ๆนะพี่เอาจะหมุนต้นไม้ให้ดูได้นะ พุ่มใหญ่ๆเลยนะคะพี่เอาให้ที่แปดสิบบาทนะคะแปดสิบบาทนะคะแปดสิบนะแปดสิบบาทนะคะพุ่มใหญ่ๆกอใหญ่ๆเลยนะคะฟอร์มดีด้วยนะแล้วก็มีหลายใบด้วยนะคะ พี่เอาให้ที่แปดสิบบาทนะคะแปดสิบนะคะสำหรับ เลกาซี่เขียวนะแปดสิบบาทนะคะแปดสิบบาทค่ะ แปดสิบบาทนะคะ ส่วนต้นนี้น้องมีชื่อว่า อาลาดินนะ อาลาดินนี่ค่ะ มีฮาร์ปด้วยนะใบนี้นะ อาลาดินฟอร์มนี้นะ ฟอร์มสองต้นนะคะ อาลาดินนะ พี่เอาขอที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะสำหรับอาลาดินนะ อาลาดินหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบนะ อาลาดิน อาลาดินหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ ต้นนี้เป็นหยกเศรษฐีนะ หยกเศรษฐีใบสีเขียวแต้มด้วยเม็ดสีชมพูนะ ใบหยกเศรษฐีนะคะ มีลูกด้วยนี่ มีหน่อด้วยนะคะ หยกเศรษฐีนะ พี่เอาให้ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะสำหรับหยกเศรษฐีนะ หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ หยกเศรษฐีหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบนะ พี่ขอย้ำนะคะ ต้นไม้ทุกต้นขอดูวิดีโอเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ขอดูวิดีโอเพิ่มเติมกับพี่แอ๋วได้นะ ต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้เป็นอัญมณีขาวนะ อัญมณีขาวแปดสิบบาทนะคะ อัญมณีขาวแปดสิบนะคะ อัญมณีขาวทรงพุ่มเลยนะคะ แปดสิบบาทนะคะ แปดสิบนะ อัญมณีขาวแปดสิบบาทนะคะ แปดสิบนะคะ ต้นนี้เป็นกำไลหยกนะ กำไลหยกมีแต้มแบบนี้ แล้วต้นนี้มีแต้มด้วยนะ ต้นนี้มีแต้มแล้วก็มีหลายต้นด้วยนะในหนึ่งกระถางนะคะ กำไลหยกนะพี่เอาไว้ที่แปดสิบนะ กำไลหยกฟอร์มพุ่มฟอร์มกอนะ แปดสิบบาทนะคะ แปดสิบนะ กำไลหยกนะคะ ฟอร์มพุ่มฟอร์มกอ แปดสิบบาทนะสำหรับกำไลหยกนะคะ แปดสิบบาทค่ะ ต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้เป็นอัญมณีแดงนะ อัญมณีแดงฟอร์มนี้นะพี่เอ๋ขอที่แปดสิบบาทนะ แปดสิบนะคะสำหรับอัญมณีแดงนะคะ อัญมณีแดงแปดสิบบาทนะ แปดสิบนะคะ พุ่มใหญ่ๆเลยนะ มีหลายต้นด้วยนะคะ แปดสิบบาทนะคะ อัญมณีแดงค่ะ อัญมณีแดงแปดสิบนะคะ ต้นถัดไปนะคะต้นนี้เป็นพิงค์ปานามานะ พิงค์ปานามานะ พิงค์ปานามา พิงค์ปานามาพี่เอาให้ที่เก้าสิบบาทนะ เก้าสิบบาทนะคะ พิงค์ปานามานะ พิงค์ปานามาเก้าสิบนะคะ เก้าสิบบาทนะสำหรับพิงค์ปานามานะคะ พิงค์ปานามาเก้าสิบค่ะ พิงค์ปานามาเก้าสิบนะคะ ต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้เป็นบารมีเศรษฐีนะ บารมีเศรษฐี บารมีเศรษฐีฟอร์มนี้นะคะ บารมีเศรษฐีนะ พี่เอาให้ที่ แปดสิบบาทนะคะ สำหรับบารมีเศรษฐีนะคะ บารมีเศรษฐีแปดสิบบาทนะคะ แปดสิบนะ บารมีเศรษฐีนะคะ บารมีเศรษฐีแปดสิบค่ะ บารมีเศรษฐีแปดสิบบาทนะคะ แปดสิบนะ แปดสิบบาทค่ะ ต้นนี้เป็น นกยูงแดงนะ นกยูงแดงพี่เอาไว้ที่แปดสิบบาทนะคะ ลายน้องสวยนะ นกยูงแดงเนี่ยใกล้ๆแบบนี้เลยนะคะ นกยูงแดงนะคะ แปดสิบนะคะ คล้านกยูงแดงแปดสิบบาทค่ะ แปดสิบนะคะ คล้านกยูงแดงแปดสิบค่ะ แต่ไม่แน่ใจว่าของพี่มันจะแสงไม่ค่อยพอ นะคะ แปดสิบบาทนะคะ คล้านกยูงแดงนะ แปดสิบนะคะ คล้านกยูงแดง ต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้เป็นมิดไทยแลนด์นะ มิดไทยแลนด์ มิดไทยแลนด์พี่เอาขอที่หนึ่งร้อยสี่สิบนะ มิดไทยแลนด์หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะ ฟอร์มใหญ่ๆเลยนะคะ มิดไทยแลนด์หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะ หนึ่งร้อยสี่สิบนะคะ สำหรับมิดไทยแลนด์ฟอร์มใหญ่นะ มิดไทยแลนด์นะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะ มิดไทยแลนด์นะ มิดไทยแลนด์หนึ่งร้อยสี่สิบนะคะ ต้นถัดไปนะคะ ต้นนี้เป็นซุปเปอร์พิงค์นะ ซุปเปอร์พิงค์ฟอร์มนี้นะ พี่เอาขอที่หนึ่งร้อยสี่สิบนะคะ ซุปเปอร์พิงค์หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะ ซุปเปอร์พิงค์หนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่ะ ซุปเปอร์พิงค์นะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบ ซุปเปอร์พิงค์นะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบนะคะ ต้นนี้นะคะน้องมีชื่อว่า หลักทรัพย์สี เอ่อ โทษ ทรัพย์มงคลสีทองนะ ทรัพย์มงคลสีทอง เดี๋ยวใบล่างพี่เอาตัดให้ ทรัพย์มงคลสีทองนะคะ ทรัพย์มงคลสีทองฟอร์มนี้พี่เอาขอที่แปดสิบบาทนะ แปดสิบบาทนะคะ ทรัพย์มงคลสีทอง แปดสิบนะคะ แปดสิบนะคะ ทรัพย์มงคลสีทองค่ะ ทรัพย์มงคลสีทอง แปดสิบ บาทนะคะ ต้นนี้เป็นอัญมณีกุหลาบนะ อัญมณีกุหลาบนะคะ อัญมณีกุหลาบฟอร์มนี้นะ เปี่ยวขอที่ เก้าสิบ บาทนะ อัญมณีกุหลาบ เก้าสิบ บาทนะคะ ใบน้องคล้ายๆรูปหัวใจเล็กๆนะคะ คล้ายๆกลีบกุหลาบนะ เก้าสิบ บาทนะคะ เก้าสิบ นะคะ อัญมณีกุหลาบนะคะ เก้าสิบ บาทนะคะ เก้าสิบ ค่ะ ไปต้นถัดไปนะคะ อัญมณีสองสีนะ อัญมณีสองสีนะคะ เขาปลูกรวมสีแดงกับสีขาวไว้ด้วยกันนะ เปี่ยวขอที่ เก้าสิบ นะคะ เก้าสิบ บาทนะคะ เก้าสิบ ค่ะ เก้าสิบ บาทนะคะ นะ ถูกใจต้นไหน ชอบต้นไหนนะ ขอชมวิดีโอเพิ่มเติมกับพี่แอ๋วได้นะคะ ยินดีนะคะ ต้นนี้เป็นสิบกะรัตนะ สิบกะรัตฟอร์มนี้นะ ฟอร์มใหญ่ๆ พุ่มใหญ่ๆเลยนะ พี่แอ๋วขอที่หนึ่งร้อยสี่สิบนะคะ สิบกะรัตพุ่มใหญ่ๆนะ ฟอร์มใหญ่ๆ หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะ บางคนอาจสงสัยว่าพี่แอ๋วทำไมต้นไม้หน้าตาเหมือนกัน แต่ราคาต่างกันต่างกันแค่สิบ ยี่สิบ อะไรประมาณนี้นะ พี่แอ๋วขอเรียนบอกเลยนะคะ บางครั้งต้นไม้พุ่มเล็ก ฟอร์มเล็ก พี่แอ๋วก็ลดราคาลงมา หรือบางครั้งคลิปนี้พี่แอ๋วบอกราคาเท่านี้ อีกคลิปนึงพี่แอ๋วบอกอีกราคาหนึ่ง บางครั้งก็อยากจะลดให้นะ พิเศษอย่างเช่นต้นนี้คลิปถัดไปพี่แอ๋วจะดั้มลงคาลงมาลงมาแล้วก็ได้พิเศษให้อยากแบ่งปัน เพราะว่าสโลแกนของร้านพี่แอ๋วก็คือแบ่งปันกันเลี้ยงนะคะ แล้วก็เติมเต็มความสุขนะคะ แบ่งปันกันเลี้ยงเติมเต็มความสุขนะคะ สำหรับต้นไม้นะคะ แบ่งปันกันเลี้ยงเติมเต็มความสุขนะคะ แล้วก็ กับพี่แอ๋วอะชอบต้นไหนคุยได้นะ กับราคาที่พี่บอกไปสามารถคุยได้พูดคุยกันได้นะ พี่แอ๋วต้องการแบบนี้ พี่แอ๋วแบบนี้นะ ยินดีเลยนะคะ คุยกับแม่ค้าได้นะ แล้วพี่แอ๋วเรียนบอกเลยนะว่าถ้าต้นไม้เสียหายระหว่างขนส่งนะ ระหว่างเคลมขอเคลม พี่แอ๋วเคลมให้ทุกกรณีนะคะ เพียงแต่ว่าตอนที่ลูกค้าแกะต้นไม้นะ ช่วยกรุณาถ่ายวิดีโอให้พี่แอ๋วนิดนึงนะคะ ถ่ายวิดีโอให้พี่แอ๋วนิดนึงนะคะ พี่แอ๋วเคลมให้ทุกกรณีเลยนะคะสำหรับต้นไม้เสียหายนะคะ เพราะมีหลายคนที่พี่ส่งเคลมไปนะ นะคะ มีนะคะ บางครั้งต้นไม้ บางครั้งพี่แอ๋วไม่ได้แพ็คเองทุกต้นนะคะ พี่แอ๋วมีคนช่วยแพ็คนะคะ แล้วก็ต้นไม้เสียหายเนี่ยพี่แอ๋วยินดีเคลมให้นะ ต่อกันนะคะ ต้นนี้มีแล้วรวยนะ โทษค่ะ ต้นนี้มีมากรวยมากนะ มีมากรวยมากต้นนี้นะ มีมากรวยมากต้นนี้นะ ต้นนี้มีมากรวยมากพี่แอ๋วขอที่แปดสิบบาทนะคะ ฝากติดตามร้านพี่แอ๋วด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ